การมีชีวิตอยู่ใน
สวัสดีครับสายบุญกลุ่มจิตธรรมดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
น้องหญิงที่ตรงนี้เราเรียกว่าอะไรเอ่ย
เป็นดินแดนของวิหารพระโพธิสัตว์จิตธรรมดีค่ะ
ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ
มูลนิธิจิตธรรมด
โอเคีนะครับทีนี้ จากครั้งที่แล้วที่เราได้ กล่าวถึงการไหว้บูชาบ้านจิตธรรมดีแล้ววันนี้ น้องหญิงจะมาแนะนำ การไหว้บูชาให้ถูกต้องที่วิหารโพธิสัตว์จิตธรรมดี
ค่ะ
ซึ่งมีอะไรบ้างน้องหญิงเชิญเลยครับ
ก็สายบุญที่ได้เดินทางมาที่วิหารพระโพธิสัตว์จิตธรรมดีนะคะ แล้วก็จะมีจุดสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ด้วยกันที่สำคัญด้วยกัน ห้า จุดค่ะ สายบุญจุดธูปทั้งหมด สิบห้า ดอก ปักจุดละ สาม ดอกนะคะ โดยเริ่มจุดที่หนึ่งก็คือ
พระพุทธโลกวิทูนะครับ
สำหรับจุดที่หนึ่ง องค์พระพุทธโลกวิทู สายบุญจะต้องอธิษฐานเรื่องใดดีครับพี่โอ
ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าพระพุทธโลกวิทูเนี่ยสร้างคือปางพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับ ข้างบนเนี่ยจะมีป้ายคำอธิษฐานนะครับเราก็ให้น้อมกายน้อมใจนะครับถวายพระพรท่านนะครับนึกถึงคุณงามความดีของท่านที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ทรงมอบให้แก่สายสัตว์ทั้งหลายนะครับ ทีนี้เราก็อธิษฐานขอให้ท่านช่วย ขอพลังบารมีท่านให้อุ้มเรา เปิดโลกเปิดวาสนาเปิดทุกหน้าที่การงานให้แก่เรานะครับ ที่ด้านจุดที่สองของเราที่ท่านเท้าข้าบดีประทานทอง
ประธานทอง
เหมือนเดิมครับเอามือแตะ ท่าน ขอเรื่องวาสนา หน้าที่การงานที่มั่นคงนะครับชีวิตที่มีความมั่งคั่งมั่นคงเกิดขึ้นนะครับก็สมดังชื่อครับให้เอ่ยพระนามว่าท้าวข้าบดีประทานทองลูกชื่อ
ประธาน
นี่คือเคล็ดลับนะครับ ต่อไปคือจุดที่สามนะครับก็คือปักธูปสามดอกนามท่านคือ ท้าวคฤหบดีประทานเงินนะครับ ก็เอาธูปสามดอกเนี่ยครับปักนะครับปักเสร็จแล้วนะครับ ให้ขอพรท่านมือแตะคำว่า
เท้า
ท้าวคฤหบดีประทานเงินนะครับ องค์ที่สี่
ท้าวราชาโชค
จุดธูปสามดอกปัก
ค่ะ
ท่านท้าวราชาโชค ไม่ว่าไปที่แห่งหนตำบลใดให้เรามีโชคมีลาภมีวาสนาบารมีนะครับจุดนี้คือท่านจะเป็นท่านท้าวสุวรรณปางหน้ายักษ์นะครับค่อนข้างที่เป็นปางอิทธิฤทธิ์นะครับ พี่โอเองเชื่อว่าผู้ใดก็ตามที่เอ่ยชื่อเอ่ยพระนามท่าน สามครั้งติดต่อกันเชื่อว่าคนนั้นนะ จะได้รับผลสำเร็จไม่ว่าจะไปทิศเหนือใต้อีสานทั้งสี่ทิศแปดทิศเลยก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับน้องหญิง จุดที่ห้าของเรานี่
ค่ะ
เป็นจุดไฮไลท์สำคัญเลยน้องหญิงนะครับ
ค่ะ
เป็นจุดแห่งต้นกำเนิดแห่งเรื่องของการถวายโลงแห่งเรื่องการบริจาคโลงของพวกเราชาวกลุ่มจิตธรรมดี ก็คือท่าน ท้าวพญายมราชนะครับ จุดนี้มีจุด หลักมีเขาเรียกมีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งนะครับธูปสามดอกสุดท้ายให้ปักลงนะครับ ท่องนะโมสามจบ ปะโตเมตังปะระชีวินังท่องคาถาจนจบ พอจบเสร็จเอ่ยชื่อ ขอขมากรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนึกเลยเรื่องที่เราทำมาทั้งหมด นะครับ เสร็จแล้วนะครับขอขมากรรม โดยมีให้ท่านเนี่ยเป็นพยานเอาศีรษะของเราแนบ พร้อมกับอธิษฐานขอพร สิ่งที่เป็นอนาคตสิ่งที่ต้องการ นะครับก็ถือว่าเราเสร็จสิ้นพิธีสุดท้ายนี้นะครับก็เรียนเชิญนะครับสายบุญทุกท่านนะครับ ติดตามกิจกรรมของมูลที่จิตธรรมดีนะครับแล้วก็ไหว้สักการะบูชานะครับมูลที่จิตธรรมดีฝั่งบ้านจิตธรรมดีและสถานบริษัทจิตธรรมดีนะครับทั้ง ห้าจุด
ห้าจุดที่ฝั่ง
ทั้งสองฝั่งนะครับก็เชื่อว่าเมื่อทุกท่านได้มากราบขอพรนะครับความเป็นมงคลความโชคดีทั้งหมดจะมาเกิดแก่ทุกท่านนะครับท้ายสุดนี้น้องหญิงคิดดีพูดดีทำดีเป็นบัวใต้น้ำที่พยายามสร้างกรรมดีใช้ชีวิตทุกลมหายใจให้มีประโยชน์ต่อ
พยายามสร้างกรรมดี ให้เป็นประโยชน์ เพื่อนมนุษย์
สังคมและศาสนานะครับ
เรียนเชิญที่บ้านจิตธรรมดีและวิหารพระโพธิสัตว์จิตธรรมดีค่ะสำหรับวันนี้ขอสายคุณทุกท่านมีแต่เรื่องที่สมความปรารถนาขอบคุณนะคะ
โชคดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ